ไปรอ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเปิดสุขุสุคน
รอได้ไหม
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณเก้าโมงอ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง
เดี๋ยวไปตัด
มาชมแม่ของคอยอิ้วฝ้ายดีดฝ้ายเลาะฝ้ายแล้วก็เข็นฝ้ายซึ่งเป็นวิถีชีวิตแต่พุ่นเลยเนาะแม่เนาะแต่ดั้งเดิมแม่นบ่
ไทยโบราณ
เออแต่สมัยโบราณ
ตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่ลาวมีหงจักของงานเด็ก
แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ถือว่าถือว่าหาเบิ่งหาชมได้ยากเลยเนาะแม่นบ่แม่เพราะว่ามีโรงจักรโรงงานผลิตนี่เห็นบ่พี่น้องเบิ่งนี่กว่าสิได้ผ้าหรือว่าเสื้อผ้าผืนหนึ่งแผ่นหนึ่งมันบ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ยมันผ่านหลายขั้นตอนนี่แหละตั้งแต่ขั้นตอนพี่แหละพี่น้องมันเป็นหมากฝ้ายหรือว่าหำฝ้ายแม่มันพายเพื่อแม่อันนี้เป็นอันนี้แม่เป็นอัน
ไฟหางกระหอกไฟแดงๆนี่
แดงๆนะ พี่น้องอันนี้ถือว่าพายหางหางกระห่อเพิ่นว่าขั้นตัวขาวๆได้ซะ
ไฟขาวดูไม่ได้ไฟแดง
เออ อันนั้นถือว่าพายขาว
เพิ่นเอาไฟหางกับห้อ
พายขาวอันนี้พายหางกระหอก
นี่นะไฟหางกระหอก
หางหางเลยหาง
ไฟหางกระหอก
นี่แหละพี่น้องหลังจากที่ว่าเป็นน้ำพายแล้วก็ได้ได้มาเข้าโรงงานตัวนี้นะหรือว่ามาเข้าอันนี้เขาว่าแม่นพวกกับไหม
อือพายอือพาย
อิว อิวเอาในมันอ้อ
เออ เอออันนี้ถือว่า
อิวเอาในพายอ้อ
การอิ่วเอาในมันออกพี่น้อง
เอาแต่นวลมัน
อืม
เพื่อเขาสิไปดีดไปเค้น
นี่มาพี่น้องหลังจากอิ่วออกมาแล้วมันก็สิว่าก็ถือว่าได้แต่
นวลมัน
ได้แต่นวลพายอันนี้ก็คือแม่นพวกก็ไอ้ในพาย
ในพายแกนมันแกนในพายในพาย
ในพาย หลังจากออกมาแล้วเนาะเพิ่นก็สิมาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้แล้วก็แม่เราก็สิเอามาดีดเนาะดีดดีดนี้ก็คือการเฮ็ดให้พายมัน
ให้มันแตะให้มันแล่
เออให้มันแตะหรือว่าให้มันเป็นเป็นอันนี้พี่น้อง
ให้มันแตะให้มันแล่แล้วก็จังเอามาล้อ
มันแตะมันแล่เนาะซับตั้งที่คือให้มันแตกมันแลก
มันยังเส้นมันเสมอมันแตะมันเละได้แหละ
พอมันแตกมันแลกได้สำนี้แล้วก็เอามาล้อพี่น้อง
เราเป็นแก้วมัน
ล้อให้มันเป็นเป็นแถวหรือว่าเป็นเป็นเป็นแบบนี้
นี่เป็นแล้วนี่
หรือว่าเป็นแบบนี้พี่น้อง
เดไมโลเอาคือทำคนเบิ่งไป
อันนี้ก็คือโต๊ะโต๊ะล้อหรือว่าไม้ล้อเพิ่นอันนี้
นี่ไม้ล้อนี่เลย นี่นี่นี่ไม้ล้อนี่ล้อแล้วก็เป็นแก้วคือนี้นี่
อ่ะล้อมึงดูไหม
เอาเหรอ
ล้อให้ท่านผู้ชมเบิ่งมึงดูขั้นตอนของมันนะ
โลกค่ะบอกนะ
นี่พี่น้อง
มาแม่เอา
มาเบิ่ง เพิ่นรอพาย
อ้อตัวนั้น
ตัวรอแล้วนะ
ที่ว่ามันเป็นลอดๆเป็นลอดเป็นลอดนั่นนะก็คือมัน
กูเฮ็ดโลงก็
ว่าพี่น้อง เอามาแล้วก็เอาไม้นั้นวางใช้ให้เป็นแผ่นแผ่นไม้วางใช่แล้วก็ล้อล้อล้อให้ให้เป็น
เป็นแค้ว
เออเพิ่นว่าว่าเป็นแค้วเนาะซับมันก็เป็นแค้วหรือเป็นลอดอันนี้เนาะ
เป็นรอด นี่นะที่มันนี่นี่เข็นอันนี้แล้วเราก็พิงถ่ายตัวนี้นี่
นี่บ่พี่น้อง เอาเบิ่งจ้าๆเบิ่งจ้าๆ เห็นบ่พี่น้องอันนี้ที่ว่าเราพาย หลังจากที่ว่าล้อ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 เนาะล้อให้มันได้เป็นจำนวนลายแล้วก็ เพิ่นก็สิเก็บไว้จังซี่ เห็นบ่พี่น้อง แล้วก็มาผ่าน การ เข็น เอาเข็นมึงดู เข็นมึงดูไหมเข็นมึงดูเข็นให้พี่น้องเขาได้เบิ่งดูเออ
เบิ่งสิเข็นให้เบิ่งนะนะ
เอาให้แม่มันเข็นให้เบิ่ง
เข็นก็เด้อบัดนี้นะ
ค่อยไปเข็นเป็นได้ไหม
เข็นก่อนบัดนี้นะ
ลูกเราก็เข็นเป็นนะลูกสาวเราก็ เขาอ้าง
นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือการเข็นผ้าย กว่าจะได้มาเป็นเส้นผ้ายนะพี่น้อง ถือว่าได้ผ่านการเข็นหรือว่าการ ปั้นจังซี่แหละให้มันเป็นเส้นมันพันกัน แล้วก็เป็น เส้นผ้ายเนาะจากเป็นนั้นแล้วก็เพิ่นก็สิเอาไปไปตำฮูกหรือว่า
ตัดเป็นแผ่นแพร
เอ่อตำเป็นแผ่นแผ่
เป็นแพรแล้วก็ตัดเสื้อ ตัดนุ่งโลดก็ได้ตัดแผลย้อมน้ำขามก็ได้
เห็นบ่พี่น้องได้ยินว่าเสียงลา นั่นแหละจะว่าเวลาที่ว่าได้ยินเสียงแม่ ปันลาเลย เขาว่าอยากนอนอยากนอนยังยังว่าเสียงลามันกล่อม
แต่สมัยกี้สมัยก่อนก็ เข็นพายลมบ้าว
สมัยที่ใช้ไม้ก้อนน่ะคุกคำโค้งน้อย ใต้กระบอง
อืม
เห็นพาย
เดี๋ยวนี้มีไฟฟ้าแล้ว
เป็นหมู่และเป็นหมู่ลงคำโค้ง สองคนสามคน เข็นพายกลางคืนใต้กระใกล้กระบอง
<laughs>
ดังดำดังแดงแล้วขัดไผ่อูดดัง
เป็นเรื่องแม่คำโค้งเขาแม่
ถ้าคำโค้งกับปุกฮานนะเด้
ปุกตูบนะ
ปุกฮาน
ปุกหาน คำโค้งเอาคำศัพท์
คำโค้งตะกี้ห้องตะกี้นะ
อันนั้นถือว่าเป็นคำศัพท์สมัยตะกี้เนาะก็คือคำโค้งแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็สิแม่น ปุกเป็นหานหรือว่ามองอยู่ว่าซั่นมองมองลิ้นมองนั่งลิ้น
ปุกเป็นฮานมัน ครูชายไหมครูเมื่อนี่เขาเฮ็ดเป็นเตงเฮ็ดโตะเล็กตะปอกตะปูอันนี้เนี่ยว่าพูดลักพูดเพลอ โตะมัดโตะเพลอเอา
อืมสมัยตะกี้มันบ่แม่ตั้งแต่สมัยจุบเจ้าเป็นผู้สาว
เออ เออ
ผู้บ่าวมาล้มผู้บ่าวมาล้ม
อันนี้ อันนี้คือ
ลมบ้าลมบ้า
อันนี้คืออันแม่เราเล่าเนาะตั้งแต่กี้ตั้งแต่เป็นผู้สาว แต่ว่าเรื่องการเข็นพายเข็นนี่ก็พูดเรื่องมันบ่แม่ เป็นเป็นมาตั้งแต่กี้พุ่นแล้วเนาะหลังจากที่ว่า
เออ
นั่นมาก็ถือว่าเป็นเลยแหละเพราะว่า มันคงจากโรงงานมันทันได้มีเนาะ
เฮ็ดแล้วก็มันเต็มในแล้วก็เปแล้วบัดนี้ เปเชื่อเปให้มันเป็นให้มันเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็เสื้อกงแล้วก็ปั้นแล้วเฮ้ย
ตอนนี้ก็ถือว่า
บ่เคยสิได้ไหนนึงก็พอแห้ง เพื่อเต็มไหนมันนี่ บ่เคยสิได้เปนี่ก็
นี่เห็นไหมพี่น้อง
เติบนี่แหละ
อันนี้ถือว่าเพิ่นปั้นปั้นจนว่ามัน
มันใหญ่
ได้หลายนะแม่เนาะ
จนมันเต็มเล็กไหน
เออที่ว่ามันเต็มเล็กอันนี้เล็กๆอันนี้พี่น้อง
เล็กไหนเล็กไหนเขาเล็กไหน
เห็นบ่
เพื่อตำลังได้เหรอ
นี่เล็กอันนี้ แล้วเพิ่นก็สิมาปั้นปั้นก็คือเออมามาเปเปอ้อแต่อันนี้ก็คือ
อีอ้อนะ
การเปกระซับคู่มือนี่ก็คือการ เฮ็ดให้ฝ้ายมัน
เป็นต้นเป็นต้นเป็นลูก
เป็นต้อนเป็นใน
โหงอิ้วโหงอิ้วพาย
อันนี้ก็คือหงอิ้วพี่น้องหงอิ้วพายอิ้วพายก็คือ นี่แหละ จะประมาณนี้เนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าปิ้นมือดิคอยก็อย่าปิ้นเบิ่งเด้ว่ามันปิ้นแล้วมันกินได้พี่น้อง สำหรับฝ้ายมันก็จะออกฝั่งนั้น ส่วนอันนี้ก็คือคันดีดพี่น้อง คันดีด บ่แม่นหน้าธนูนะพี่น้องบ่แม่นธนู
กินข้าวก็พอได้มาโมเห็นไงว่าโซนโซนตำหุ่ง
ล้าล้าเรานี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนี่ก็ได้จนว่า
ลาแต่โบราณโบราณคือแล้ว
แต่รุ่นพ่อแม่แต่รุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ก่อนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอีก
จนว่าครอบจนว่ากงมันก็ มัดเต็มไปด้วยผ้าพี่น้องมันจนบ่เที่ยงบ่
ไลค์กดแชร์คือนั่นโลด ได้แล้ว
ลาก็ลาห่างๆ
ได้เงินซื้อล้าไหมอยู่สิ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ซอยกัน ไล่ซอยกันแชร์เด้อนี่แหละ
เออสิเฮิรนยายจ้อยได้ซื้อล้าไหมอยู่สิ
เพื่อ อืมให้ควันกดไวๆ พอได้มีเงิน เล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อลาให้เพิ่น
ซื้อล้าไหมซื้อล้าไหม
อันนี้ก็แต่ว่าเริ่มซ้ายแล้วพี่น้อง อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบแต่เพียงเท่านี้แหละเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆเอาสบายดีสบายดี สวัสดีครับขอบคุณครับ